สวัสดีครับ พบกับผมนายเจษฎา กันทะปา เลขที่ 13 แผนกช่างยนต์ครับ ปวช1ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องรักออกแบบไม่ได้ครับ มาวันแรก มาเจอกับชมพู่ครับ คนแรกครับ พอชมพู่นั่งอยู่ที่หน้าจอคอมเพื่อรอการประเมินเข้ามหาวิทยาลัย แต่ปรากฏว่าได้เข้ามหาวิทยาลัยตามที่กำหนดครับ ตัดภาพมาที่ปืนครับ ปืนก็นั่งรอหน้าจอคอมเหมือนกัน แต่ปืนไม่สามารถดูได้เพราะเน็ตไม่มีครับ เลยโทรหาอาร์ตเพื่อนรู้ใจกันนะครับ โทรหาอาร์ตปุ๊บบอกให้อาร์ตดูให้หน่อย แต่อาร์ตดูให้ปรากฏว่าติดเหมือนกันครับ ตัดภาพไปที่ปีมครับ ปีมก็ติดเหมือนกัน ติดที่ตัวเองชอบเลย ติดที่เดียวกับที่แม่ตัวเองติดเลยครับ พอตัดภาพไปที่ฝุ่น ปรากฏว่าฝุ่นก็ติด แต่ฝุ่นติดนี่ฝุ่นมีสิทธิ์พิเศษนะครับ ได้รถ1คันครับ เพื่อไปมหาลัยครับ มหาลัย พอเข้าคณะวันแรก ปืนกับอาร์ตก็ดูสาว แต่ไม่มีใครน่าสนใจเลยครับ พอชมพู่เดินมา ชมพู่เดินมาหาปืนกับอาร์ต ปรากฏว่ามาขอนั่งด้วย แต่ปรากฏว่าใจจริงๆแล้วปืนคงไม่อยากให้นั่งหรอกครับ แต่มันจำเป็นเพราะเป็นเพื่อนครับ แต่พอฝุ่นเดินเข้ามา ปืนก็เขินครับ มีอาการเขิน แล้วมีอาการชอบครับ ชอบเหมือนเคยชอบมาก่อนนะครับ พอ EP ที่2ต่อไปนะครับ ชมพู่ก็นั่งกับปืนกับอาร์ต นั่งคุยกันคุยกันไปเรื่อยๆ พอพี่ๆมาครับ พี่สองคนมาครับ มาคุยเรื่องในคณะครับ มีการต้อนรับน้องใหม่ครับ ต้อนรับน้องใหม่ที่แบบโหดมากอะครับ โคตรโหดเลยครับ ต้อนรับน้องใหม่ครับผม พอพี่ๆที่ต้อนรับน้องใหม่มาครับ ก็ถูกสั่งโดนให้ก้มลงพื้นนะครับ ก้มลงพื้นเพื่อโดนลงโทษครับ พออยู่กันได้สักพัก อาร์ตก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ทางของเขาเลยครับ ก็พากันปืนกับอาร์ตและชมพู่ก็พากันหนี แต่หนีไม่พ้นครับ หนีไปก็เจอพวกพี่ๆดักหน้าพอดีแล้วครับ ก็เลยโดนลงโทษหนักอีกกว่าเพื่อนๆอีกครับ ต่อไปตอนที่3ครับ ตอนที่3มาเดินกลางคืนครับ แต่อาร์ตรู้สึกว่าเหมือนแบบไม่สนุกเลยครับ อยู่คณะนี้ไม่เหมือนไม่ใช่ทางของเขานะครับ แต่พอตัดภาพมาที่ไอ้พวกผู้หญิงครับ3คน ชมพู่จะได้อาบน้ำก่อนฝุ่น แต่ฝุ่น ฝุ่นมาตัดหน้าชมพู่เพื่อขออาบน้ำก่อน เพื่อว่าตัวเองกลัวหนาวหรือว่ากลัวอะไรไม่รู้นะครับ ที่ผมดูมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ พอตัดไปที่ตอนที่4ครับ ตอนกินข้าวตอนรับประทานอาหารครับ แต่ฝุ่นได้รับอาหารจากพ่อแม่ที่เป็นแบบซูชิหรือว่าอะไรที่แบบอร่อยอร่อยกว่าเพื่อนครับ และ EP และตอนที่5ตอนวิ่งครับ ฝุ่นแกล้งเป็นลมเพื่ออยากให้ปืนมาช่วย แต่ปืนก็มาช่วยจริงครับ ปืนก็มาช่วยจริง ตอนนั้นเลย ไอ้พวกพี่ๆจะให้แยกย้ายกันกลับบ้านครับ แยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อไปหาไอ้พ่อแม่ที่รออยู่บ้านรอกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ แต่พอวันนั้นไปปืนกับฝุ่นเริ่มคุยกันได้สักพักแล้วครับ เริ่มคุยเริ่มชอบกันได้สักพักแล้วครับ แต่พอไปไอ้ EP ที่2 EP ที่2เริ่มการทำงานเข้าไวการทำงานด้วยกันนะครับ วาดรูปวาดอะไรด้วยกัน ปืนก็จะแย่ๆฝุ่นหน่อย พอรับประทานอาหารตอนเที่ยงครับ ฝุ่นกับปืนกับอาร์ตนั่งด้วยกัน เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับ พอปิมกับชมพู่มาขอนั่งด้วย ฝุ่นก็ทำหน้าไม่พอใจจากปิมกับฝุ่นครับ พอต่อไปตอนที่3อาร์ตเหมือนไม่พอใจพี่ๆที่พี่ๆพูดแบบนี้แบบรุนแรงใส่เพื่อนๆหรือแบบรุนแรงใส่อาร์ตแต่และ EP ที่2ตอนที่4อาร์ตเหมือนอาร์ตไม่ค่อยช่วยคนในกลุ่มเลยครับ พอไอ้ฝุ่นเข้ามาอาร์ตผลักอาร์ตผลักอาร์ต อาร์ตเลยตบฝุ่นครับ ตบฝุ่นด้วยความไม่รู้เรื่องหรือไม่รู้อะไรเลยครับ พอปืนที่เป็นเพื่อนรักนะครับ มาพูดให้อาร์ตฟังว่าทำไมทำแบบนี้ อาร์ตก็เลยสำนึกหรืออะไรเลยครับ เพราะว่าอาร์ตเป็นคนที่ไม่เคยช่วยเพื่อนในกลุ่ม หรือไม่เคยอะไรเลยครับ แต่มีแต่ปืน ปีม ชมพู่ ฝุ่นที่ช่วยกัน พอพี่ๆเข้ามาอาร์ตตอนที่5นะครับ พอพี่ๆเข้ามาอาร์ตถามมาอาร์ตว่าอาร์ตอยู่ไหน แต่เพื่อนๆบอกว่าอาร์ตไปไหนไม่รู้ โดยไม่บอกเลย ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ลองไปดู EP ที่3ต่อๆไปได้เลยนะครับ ผมขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อาร์ตเร็วดิมึง เดี๋ยวพวกแม่งมาเร่งอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้กูไม่เข้าซ่อมนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ มึงจะไปไหน
มีงานอะ
เฮ้ย ไออาร์ต อาร์ต
ให้แสดงเลยไหมคะ
เดี๋ยว คุณอาร์ตหายไปไหนอ่ะ ฮะ ผมถามว่าเพื่อนคุณหายไปไหน งง นี่พวก